10 เหตุผลที่สูงวัยควรรักตัวเอง อยากรู้ว่ามีเหตุผลไหนบ้าง วันนี้สูงวัยใจแซ่บมีคำตอบค่ะ 1. คนแบบเรามีคนเดียวในโลก ไม่มีใครเหมือนเราอีกแล้วบนโลกใบนี้ 2. ทุกครั้งที่เจ็บปวด มีแต่ตัวเราเท่านั้นนะคะ ที่อยู่กับเราตลอดเวลา 3. ไม่มีใครรู้ใจเราได้ดีเท่าตัวเราเอง 4. ไม่มีใครที่จริงใจกับเราเท่าตัวเรา 5. ไม่มีใครให้กำลังใจเราได้ดีเท่ากับตัวเราให้กำลังใจตัวเอง 6. เวลาเราเจ็บปวด ตัวเราก็เจ็บปวดเป็นเพื่อนเรา 7. ทุกครั้งที่เราบาดเจ็บ ตัวเราก็จะพยายามช่วยทำให้หายเจ็บเอง 8. ทุกครั้งที่เราอยากจะทำร้ายตัวเอง ร่างกายเราจะขอร้องว่าอย่าทำร้ายตัวเองเลย 9. เมื่อเราตาย ตัวเราก็จะตายไปพร้อมกับเรา และ 10. รักตัวเองให้มากๆนะ เพราะมันรักเราที่สุดแล้ว พี่ๆเพื่อนๆชาวสูงวัยใจแซ่บคะ เราสามารถให้พลังตัวเองได้ทุกนาที แค่เรารู้วิธีการและเหตุผล 10 ข้อนี้นะคะ ก็จะทำให้เรานั้นรู้จักรักตัวเอง และก็รู้จักคุณค่าในตัวเองค่ะ และถ้าเพื่อนๆชาวสูงวัยคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะคะ ฝากแชร์คลิปดีๆแบบนี้ไปให้เพื่อนๆชาวสูงวัยด้วยกันด้วยนะคะ